ตอนนี้กิจกรรมก็ได้ เสร็จสิ้นไปหลายอย่างแล้วนะคะ เหลือแต่ว่า เป็นการอุปสมบท ชุดนี้นะคะ หลายท่านอาจจะถามว่า อุ้ยสวยจังตัดเองเหรอ หรือว่าซื้อที่ไหนตัดเองก็คงจะเป็นไปไม่ได้อะค่ะ ชุดนี้ได้อุดหนุน คุณต๊อกที่ตอนนั้นได้ไปสัมภาษณ์ที่บ้านเขา ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นล่าสุดเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เขาสั่งมานะคะ ก็สวยงาม มากเลย และโดยเฉพาะถ้ายืนตรงนี้ โอ้ ดอกไม้สวยๆ ถ้าสนใจนะคะ ชุดแบบอย่างนี้ ชุดไทยๆ ผ้าสวยๆ ใส่แล้วสบายๆ ติดต่อคุณต๊อกไปได้ค่ะ ขอบคุณคุณต๊อกเนาะนำผ้าและชุดสวยๆ มาให้ได้ใส่กันในต่างแดน ผ้าไทย ใครใส่ก็สวยทุกท่านเลยค่ะ สวยคนละแบบเนาะ สีสวยนะคะ เป็นฟ้าฟ้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เห็น เคยได้ยินว่าถ้าเป็นสีเข้มๆสีม่วงเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าดิน ดินเหนียว ที่ใช้ปลูก ส่วนสีขาวก็คงจะเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้มั้งคะ <laughs> แต่ว่า ไม่ค่อยเห็นที่ไหนสีขาว และส่วนสีชมพูนั่นก็ จะเป็นที่ว่า ดินร่วนซุยทรายเสียมากกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องดินก็มี ผลกระทบอิทธิพลต่อสีของดอกไม้เหมือนกัน อ๋อ ก็แปลกดีนะคะ เพราะว่าเราก็จะคิดว่าดอกไม้สีไหนก็สีไหน สีเหลืองทานตะวันไม่ว่าที่จะปลูกกับ ดินอะไรก็ยังคงเป็น ทานตะวันสีเหลืองในลักษณะนั้น แต่อันนี้ดอกประเภทอย่างนี้ไม่ใช่ ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่ง คนสวนเขาเคยบอกมาครั้งหนึ่งค่ะ สวยงาม นี่แหละค่ะ ทางวัดมาแล้วก็จิตใจแช่มชื่น นอกจากว่าได้เห็นพิธีกรรมต่างๆแล้วนะคะ อย่างเช่นการประชุมคณะสงฆ์ธรรมยุตในสหภาพยุโรปครั้งที่ สิบเอ็ด อันนั้นเมื่อวานนะคะการประชุม แล้วก็ในวันนี้ก็เป็นการอุปสมบท และก่อนนั้นก็จะเป็นการผูกพัทธสีมา ฝังลูกนิมิต อยู่ในต่างแดนนะคะได้เห็นพิธีกรรมอย่างนี้ ซึ่งว่าในเมืองไทยก็ยากแล้วที่เราจะได้ไปร่วมหรือได้เห็น ต่างแดนยิ่งยากใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวัดพุทธบารมีเนี่ยค่ะทำความเป็นไปได้ให้กับ ญาติโยมให้ได้มาร่วมงานกัน ร่วมกันทำนุ บำรุงพระพุทธศาสนา สวัสดีค่ะ